ทีนี้กระดูกพอดีพระพิฆเนศมันตั้งมันนั่งอยู่บนกองกระดูกได้อยู่แล้วแต่ว่าก็เอาเลยหัวเดียวไปเลย
ครับ ใช่ อืม
ใช่ไหมหัวเดียวเนี่ยถึงแม้จะกระเทียมลีบแต่ว่ามันอะไรอ่ะก็บอกเวลาเราจะไปไหนเนี่ย มันก็ต้องไปคนเดียวอยู่แล้วไง
อืม
อืม
นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้อาจารย์พี่พี่
อันนี้ปริศนาธรรม
ให้ ให้ให้อาจารย์ present แบบนี้ดีกว่า
ปริศนาธรรม
เออถ้าเกิดมามีลูกแฝดก็มีเพื่อนใช่ไหมถ้าไม่มีแฝดก็ต้องไปคนเดียว
หนึ่งหนึ่งยกให้อาจารย์
อ่าไปคนเดียวใช่
ยกให้อาจารย์
มาคนเดียวไปคนเดียว
อาจารย์ present รูปนี้หน่อย
นะ
อ่า
เสร็จเราจะไปทำงานประติมากรรม
นี่
ก็ได้ได้ได้องค์นี้มาน้องๆก็ให้มาจากอินเดียนะแต่ดินก็เลยได้เออมันสวยดีเอามาไว้อยู่ด้วยกัน
ครับ อืม
ปกติพระพิฆเนศท่านก็นั่งอยู่บนกระดูกอยู่แล้วไอ้บนกระโหลกอยู่แล้วแต่ว่าเลยดีไซน์เอ้ยมันเป็นเป็นหัวเดียวก็สวยดี
คือโดยคติหนึ่งท่านเป็นจอมบงการพูดครับอาจารย์
อ่ามัน อ่ามันก็เลยคล้ายๆกับว่ามันก็แน่วแน่ดีใช่ไหมฮะสัญลักษณ์ของของของความตายเนี่ยแต่ความตายก็คือเปลี่ยนเสื้อใหม่ก็ได้ ใช่ไหมมันก็เหมือนกับว่าเราถอดเสื้อแล้วก็เปลี่ยนเสื้อใหม่ไม่มีใครตายหรอก
อืม
ใช่ไหมก็แค่เปลี่ยนผ่านเฉยๆ transform ไปอยู่อีก
อืม
space หนึ่งไปอีกมิติหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็ดูความเป็นความมั่นคงแข็งแรงด้วย
ครับ
นะ
อืม
ฮะมันก็ดูแบบบึกดีมันดี นะมันก็แบบกลายเป็นแบบ modern ด้วยแหละอืมก็ดู
อ่า
ไม่ต้องมาแบบโบราณมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ได้ความหมายเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ก็แบบโมทกะ ขนม ความ ความอุดมสมบูรณ์นะ พระธรรม ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้องใช้ตรี ก็คือกำลังเนี่ยก็คือใช้ได้ในยามจำเป็นแต่จริงๆที่มันจะสยบอะไรได้ทั้งหมดทั้งทั้งปวงนี่ก็คือ
อืม
พระธรรม
พระธรรม งาที่หักก็เหมือนกับฟันที่เราหักอ่ะมันก็คือก็เตือนให้รู้มันก็มีสิทธิ์ที่จะไปโกรธขึ้นกับใครเกิด มีปัญหาอะไรกับใครตามตำนานอ่ะ
อ่าอ่า
มันก็จะมีปัญหาขึ้นมาก็คือจะต้องถูกถูกทำลายถูกล้างหรือไม่ก็เป็นไปตามธรรมชาติก็คือ
อืม
สังสารวัฏเนี่ยมันก็ต้องหักต้องผุคือจริงๆแล้วเนี่ยนั้นไอ้ที่ถืออยู่เนี่ยมันมีความหมายหมด
อืม อืม
แล้วแต่แล้วแต่จะคิด ในขณะเดียวกัน เอะอะอะไรขึ้นมาก็จริงๆแล้วเนี่ย พระธรรมนั่นแหละที่จะช่วย
ใช่ใช่ไหมคะอืมก็ทำ
ดับทุกข์ทุกทั้งปวงแล้วก็อย่างหนึ่งความปรารถนาใดๆก็เหอะ เวลาเราเราเราเหนื่อยเหนื่อยทุกทีทุกทีเนี่ยสังเกตจริงเราจะรอดได้ก็เพราะว่าหนึ่งสวดมนต์สองไปวัดไปวาไปนู่นไปนี่ไปทำบุญตักบาตรในความเป็น รูปธรรมนะ
อืม
ในความเป็นนามธรรมนี่หาเอาเอง
<laughs>
อันนี้ไม่บอกปล่อยให้งง เอาไปวาง
ปริศนา
โอเค
ไว้ก็เลย
ธรรมอีกแล้วอาจารย์
โอเค